สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ คืนนี้มาทำเมนูข้าวผัดกินกันดีกว่าค่ะ พอดีแม่บ้านมีไก่ย่างเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยเอามาทำเป็นข้าวผัดค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ง่ายๆค่ะ บ้านๆแต่อร่อยถูกปากค่ะ
ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ ไก่ย่างที่ฉีกไว้นะคะลงไป
Didn't do that.
แม่ทำอันนี้ให้แดดก่อนแล้วก็รายการต่อไปถึงจะเป็นของหนู
Okay.
แม่ต้องคลุก3อย่างเลยวันนี้
Okay.
ซื้อข้าวมาผิดค่ะผัดหุงแล้ว พ่อบ้านบ่นว่าข้าวมันแข็งก็เลยเอามาผัด มันเป็นลองเกรนค่ะ เป็นข้าวของอินเดียค่ะ มันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ มันแพ็คคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละอย่างกันแม่บ้านหยิบมาผิดค่ะ ก็เลยเอามาผัด ข้าวแบบนี้เหมาะสำหรับผัดค่ะ เพราะว่าเม็ดเขาร่วนดี โดยที่เราไม่ต้องเอาไปแช่ให้ ค้างคืนหรือให้เย็นเลยค่ะ ผัดจนกระทะ <laughs> จะหลุดแล้ว กระทะใบนี้ใช้งานบ่อยค่ะ แม่บ้านชอบมันใหญ่ดี ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดนะคะ ใส่ซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วแม่บ้านก็จะใส่ผักลงไปนะคะ เป็นแครอท แล้วก็พริกหวาน แล้วก็มะเขือเทศค่ะ วันนี้ไม่มีสีเขียวเลย ผัดไปให้เข้ากันดีนะคะ นี่ก็ผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ แม่บ้านนึกได้ว่ามีผักโขมอยู่ในตู้ค่ะ ก็ใส่ผักโขมลงไปนะ จะได้เขียวสวยหน่อย ใส่สีเขียวลงไปสวยเลยค่ะ <laughs> ชอบจังเลยข้าวอันนี้มาผัดค่ะเม็ดเขาร่วนดี นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันนะคะ